สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่PHETNADA Channel นะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ ว่าทำไมกุ๊กถึงมาในสภาพนี้ <laughs> หน้าสดนะคะ แล้วก็อยู่คนเดียวด้วยนะคะ ด้วยความที่วันนี้น้องแอมไม่อยู่นะคะ แต่เราก็ยังคงต้องทำคลิปวิดีโอให้ความรู้เรื่องประกันเนี่ยไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะคะ ก็เหงาอยู่ไม่รู้จะตกมุกกับใครเนาะ เอาเป็นว่านะคะ วันนี้เนี่ยไหนๆก็ต้องเอามาอัดคลิปคนเดียวแล้วนะ แล้วก็ มีหัวข้อที่จะพูดแล้วแหละว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ แต่คุยไปคนเดียวเนี่ยมันก็เหงาๆเนาะก็เลยว่าวันเนี้ย เดี๋ยวจะออกไปธุระด้วยพอดี ก็เลยมาหน้าสดแบบนี้นะคะ แล้วก็มาแต่งหน้าไปด้วย แล้วก็เล่าเรื่องประกันไปด้วยดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่ามาฟังกันเลยค่ะ ว่าวันนี้กุ๊กเอาเรื่องอะไรมาบอกทุกคนนะคะ เรื่องวันนี้นะคะก็จริงๆแล้วเป็นคำถามจากหลายๆคนนะคะ ที่เขาทักเราเข้ามาเพื่อที่ให้ดูกรมธรรม์ให้เนาะว่าเอ๊ะประกันที่ถืออยู่อ่ะเป็นแบบไหน เวนคืนได้ไหม ยกเลิกได้ตังค์หรือเปล่า คุ้มครองยังไงนะคะ อะไรที่มีสัญญาเพิ่มเติมคืออะไรไม่เข้าใจนะคะ อย่างนี้นะคะ คนจะมีปัญหากับคำว่าสัญญาหลักกับสัญญาเพิ่มเติมกันเยอะมาก เริ่มแต่งหน้าเลยดีกว่านะคะ แค่พูดว่าสัญญาหลักกับสัญญาเพิ่มเติมก็งงแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคนที่ยิ่งไม่ได้ทำประกันชีวิตอ่ะเขาก็จะนึกภาพไม่ออกนะว่ามันคืออะไร ก็อธิบายง่ายๆแบบนี้ดีกว่า สัญญาหลักเริ่มต้นที่สัญญาหลักก่อนนะคะ สัญญาหลักอ่ะมันคือสัญญาประกันชีวิตนะคะ คือมันเป็นกฎหมายเลยนะ ของบริษัทประกันชีวิตที่จะต้องมีสัญญาหลัก สัญญาหลักอ่ะ มันคือยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะ เหมือนคนที่ซื้อสัญญาประกันชีวิตจ่าย 10 ปีคุ้มครอง 20 ปีอ่ะ กับจ่าย 20 ปีคุ้มครอง 80 ปี จ่าย 15 ปีคุ้มครอง 50 ปี อะไรทำนองนี้ค่ะ อันนี้มันเรียกว่าสัญญาหลักนะ สมมติว่าในระหว่างที่เราจ่ายอ่ะแล้วเราเกิดแบบเสียชีวิตขึ้นมานะคะ ทุนประกันตรงนั้นนะมันก็จะทำงาน ทุนประกันสัญญาหลักก็จะทำงาน สมมติทำทุนไว้ที่ล้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยเงินล้านหนึ่งอ่ะก็จะถูกส่งต่อเป็นมรดกให้กับคนข้างหลังเนาะอันนี้คือสัญญาหลักให้นึกภาพไว้ง่ายไว้ง่ายๆเลยก็คือว่าคุ้มครองชีวิตเนาะอันนี้คือสัญญาหลักนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเหรอเปรียบเทียบเหมือนอะไรดีอะ เหมือนสกินแคร์ก็ได้เหมือนสกินแคร์กำลังแต่งหน้าอยู่ก็เลยเปรียบเทียบอย่างนี้เลยนะ สกินแคร์เหมือนเราต้องทาทุกวันไหมก่อนนอนต้องทาตื่นมาก็ต้องทาคือเราขาดไม่ได้ไงสกินแคร์ไงเราก็ต้องทาอยู่แล้วกันแดดเนี้ยเราก็ต้องทาถูกไหมคะบางคนไม่แต่งหน้าแต่ก็ทาสกินแคร์ถูกไหม ทากันแดดถูกไหมให้เรานึกภาพเหมือนกับว่าสัญญาหลักเหมือนสกินแคร์แล้วกันเนาะคือมันต้องทาก่อน มันต้องทาก่อนถึงเราจะไม่แต่งหน้าเราจะไม่ทารองพื้นเราจะไม่ทาคิ้วเราจะไม่ทาลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่สกินแคร์ยังไงเราก็ทา เนาะถูกไหมอ่ะทีนี้เรื่องของสัญญาหลักไปละ สัญญาเพิ่มเติมความหมายของสัญญาเพิ่มเติมก็คือ พวกสัญญาอะไรก็ตามอะที่ไม่ได้คุ้มครองชีวิตอย่างเดียวอะเช่น ประกันสุขภาพ ประกันค่าชดเชยรายวันประกันโรคร้ายแรงประกันอะไรอีกอะ คุ้มครองทุพพลภาพ พวกนี้คือสัญญาเพิ่มเติมหมดเลยนะ คืออย่างนี้นะคะเหมือนสมมติเราซื้อประกันเล่มหนึ่ง สมมติกุ๊กซื้อประกันเล่มหนึ่งเนี่ย เล่มนั้นอะกุ๊กอยากได้แบบคุ้มครองยาวๆเลยจ่าย20 ปีแล้วก็คุ้มครองถึง99เลยอย่างเงี้ย แต่เล่มเนี้ยกุ๊กอยาก add พวกสัญญาเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ก็เลย add สัญญาประกันสุขภาพเข้าไป ทีนี้พอเรา add สัญญาประกันสุขภาพเราจะมองว่านี่คือประกันสุขภาพแล้วถูกไหม จริงๆแล้วอ่ะมันคือสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพนะแต่มันก็จะคุ้มครองเสียชีวิตด้วย นึกออกไหมคะแล้วถ้าเรารู้สึกว่า เราอยากซื้อสัญญาโรคร้ายแรงในเล่มนี้ด้วยได้ไหมได้ ซื้อได้เหมือนกัน นะค่าชดเชยล่ะอยากซื้อในเล่มนี้ด้วยได้ไหมได้ซื้อเลย มีกี่สัญญามีเป็น10สัญญาซื้อได้ทั้ง10สัญญาเลย ให้เปรียบเทียบเหมือน เครื่องสำอาง นะคะเหมือน ประกันสัญญาประกันสุขภาพคือที่เขียนคิ้วสัญญาค่าชดเชยคือลิปสัญญาประกันมะเร็งคือรองพื้น สัญญาอะไรอีกทุพพลภาพคืออายไลเนอร์อะไรอย่างนี้คือคุณจะทา ก็ได้ จะไม่ทาคิ้วจะไม่ทาลิปจะไม่เอาก็ได้มันคือสิ่งที่เรา add on เข้าไปอะค่ะถ้าเราไม่เอา เราไม่ add on ก็ไม่มีใครว่านะคะแต่ในทางกลับกัน อยู่ๆคุณจะมาทาเขียนคิ้วแล้วคุณจะมาทาลิป โดยที่คุณไม่ได้ทาสกินแคร์ก่อนอะ ไม่ได้ นั่นหมายความว่านะคะเราไม่สามารถที่จะซื้อ ประกันสุขภาพโดยที่ไม่มีสัญญาหลักได้ เพราะว่านี้หลายคนอะ อยากได้ประกันสุขภาพอะ แต่ไม่เอาทุนประกันได้ไหม ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นกฎหมายไง มันโดนบังคับซื้ออะ เพราะมันเป็นสัญญาหลักมันต้องซื้อนึกออกไหมไม่งั้นคุณแอดสัญญาเพิ่มเติมเข้าไปไม่ได้นะคะ พอจะเข้าใจกันเนาะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าอยู่ดีว่าแล้วแหละว่าพูดไปแต่งไปมันไม่น่าจะได้ เพราะว่าสมาธิมันไม่ได้นะคะ โอเคค่ะเอาเป็นว่า คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันต้องเจอกับกุ๊กอีกคลิปหนึ่งโดยที่แบบไม่มีน้องแอมนะเพราะว่ากว่าน้องจะกลับมาก็ ประมาณเสาร์สิ้นเดือนเลยนะคะ เอาเป็นว่า ไปก่อนแล้วกันค่ะ ยังไงนะคะถ้าเกิดว่าใครสงสัยเรื่องสัญญาหลักหรือสัญญาเพิ่มเติมหรือสงสัยกรมธรรม์ตัวเองที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยว่าสัญญาหลักของข้าพเจ้าคืออะไรและสัญญาเพิ่มเติมของข้าพเจ้าคืออะไรแล้วต้องจ่ายกี่ปีคุ้มครองกี่ปียังงงๆอยู่นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่นี่เลยค่ะนะคะหรือว่าติดต่อได้ที่เพจน้องแอมก็ได้นะคะแอมออมให้หรือว่าติดต่อของหากุ๊กก็คือ คุยประกัน1นาทีนะคะ เกือบจะลืมชื่อเพจตัวเองไปแล้ว <laughs> เนาะเอาเป็นว่านะคะใครที่ติดตามคลิปวิดีโอช่องเราอยู่เรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้คอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้แบบเตือนว่าเราอัปเดตคลิปแล้วเนาะเพราะว่าเราจะพยายามอัปเดตอัพคลิปทุกวันเสาร์นะคะแต่เวลาไหนนี่คือไม่รู้นะคะตัดเสร็จตอนไหนก็ลงตอนนั้นเอาเป็นว่าวันนี้ก็บ๊ายบาย